หามลูกชายตลกดังส่งโรงพยาบาลด่วนภรรยาตัดพ้อคนในครอบครัวทยอยเข้าโรงพยาบาล เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆต่างก็เป็นห่วงสำหรับครอบครัวของตลกชื่อดังอย่างหม่ำจ๊กมก ที่ก่อนหน้านั้นเจ้าตัวก็ประสบอุบัติเหตุต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะลื่นล้มซี่โครงหัก จากนั้นก็เป็นคิวของหลานสาวน้องณเวลาลื่นล้มเข้าโรงพยาบาล ต้องเข้ารับการผ่าตัดด่วนมดเอ็นดูเมียของตลกชื่อดังหม่ำจ๊กมกถึงกับตัดพ้อเบาๆ เพราะตั้งแต่ต้นปีมาคนในครอบครัวก็ทยอยเจ็บป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลในช่วงไล่ๆกัน และคนล่าสุดคือมิกซ์ วี เค แอล ที่ล้มป่วยลงอีกคนด้วยอาการอาหารเป็นพิษ จนต้องเข้าโรงพยาบาลและนอนเป็นเวลาสองคืนแล้วงานนี้ทำเอาหัวอกคนเป็นแม่ถึงกับตัดพ้อว่า ปีนี้ไม่รู้อะไรสามคนแล้วที่อยู่ในบ้านคนแรกก็พ่อคนที่สองนาฬิกาข้อมือเจ็บและณเวลาแขนหัก แล้วก็เป็นมิกซ์ขณะที่หม่ำก็มาเฝ้าลูกพร้อมทั้งกินอาหารของลูกชายโดยหม่ำบอกว่า ลูกกินไม่ได้ต้องกลืนน้ำลายกินน้ำเกลือเอา